รุ่นมึงเด้อ ใหญ่น้อยส่ำใด ฮะ
ได้อยู
นี่ หลายคัก
หลายคักหลายคักโอ้ยพุ่นนะพุ่นนะ
นี่
พุ่นนะ มันแซง
มันแซง
โอ้ย กองเจ้งเพ่ง ยกนิ้วยกนิ้ว
ฤดูขุดมันแซงมาถึงแล้ว
ดีจ้ะพี่น้อง แล้วเข้าแล้วน้ำแล้วพากันมาขุดมันแซงจ้ามือนี้ ดี
นี่
เฮ้ย
หัวสวยนะ
หัวสวยขนาดเลย
นี่หนึ่งนี่หัวหนึ่งมาคิดขุดมันรากไม้นี่ นี่
สองหัวแล้ว
นี่ กิ่งแค่ไหน
ใบมันบ่สามารถถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้เด้อมันเลื่อยขึ้นไปข้างบน
มันตัวนี้กันเริ่มแม่นนี่
นี่นี่นี่ มันเป็นพุ่มอยู่แบบนี้จากข้างบน
แม่นนี่แบบนี้
แค่นี้
นั่นแหละ
มาเด้อมาเด้อมาขุดมันแซงเด้อจ้า นี่ มันแซงมันนก เป็นมันป่า
โอ้ยก่อยแล้ว นี่ดิ
อืม เขือนี่ก่อยแล้วเนาะ
นี่
เดี๋ยวจะเห็นใบสติ๊กจะถ่ายลักษณะใบให้เบิ่งเด้อ
นี่
อันนี้เครือเพิ่นใช่แล้วบอกกิน
นี่ดิ
เครือเพิ่น นี่เพิ่นจะเพิ่นเป็นติ่งจ้ะลงมาเลยนี่ดิเห็นบ่เป็นติ่งหรือเป็นรากรากแบบนี้แล้วเราก็ตามรากหรือตามติ่งเพิ่นไปก็จะเจอหัวจ้ะ
นี่ดิ
ดูดิแม่นเบิดเลย
นี่ดิเล่นเม็ดเลย
ข้างทางเด้อจ้ะพากันแวะเบิ่งน่าจะมีมีอีหลี
ตัวนี้ก่อนไปตัวนี้
อ่ะ ขุดหาก็
มันมักอยู่แบบนี้แหละ มันรุ่นหัวใหญ่หัวน้อย เห็นแต่หลังขาวๆ โอ้
ได้อยู่
นี่หัวรุ่นนี้พอดีเซต
สำหน่วยไข่ เรารวมหมุมไว้ พุดไปโตะติ่งเพิ่นไปทางนี้ นี่จ้ะอันนี้หัวก่อยแล้วอันนี้ นี่ของเครือนี่ นั่นแหละนั่นแหละ
นี่สติ๊ก
เห็นแวบๆอะไรขาวๆ นี่จะอยู่ช่วงนี้รากไม้วะ รากไม้วะ รากไม้แสดงว่า
ติ่งนี่ดิ เดี๋ยวค่อยขุดเข้าไปหามันอะ
แม่น ตามติ่งเพิ่นจ้ะ
ตามติ่งไปก่อน
นั่นแหละนั่นแหละ ลงใส่ โอ้ระวัง ลงยัง ลองดึงดู
เอาสิลงละ
ดินคุณอ้าวแม่นบ่ขึ้นแม่นบ่ติ่งนี่หรือว่าอิหยัง รากไม้บ่
นี่ดิ น้อยๆนี่ดิ
เออติ่งมันไปทั่ว
ติ่งมันไปทั่วเลย
ค่อยฝังคืน นั่นบ่แม่นบ่ซันนี่
แม่นเลย
นั่นแหละขุดลงไปดู
แม่นบะ
จักแล้ว
เดี๋ยวว่าเครือไม้มันก่อน ตามลงไปก่อน แข็งก็เครือไม้
น่ะเป็นแข็งๆน่ะ
มันเป็นแข็งๆหน้าเป็นแข็งๆเครือไม้น้อยลงน้อยลงละ
โอเค
ตามตัวนี้ก่อน
อันนี้ก็มาแต่ซิ
เต็มเลยเอาจริงๆอ่ะ ขุดเป็นหน้าไปโดนแน่นอนอ่ะ โอ้เจอ โอ้กูอย่างกูเจอหัวก่อยเพื่อน
ขาดเลยหัวก่อยอีหลี
นี่ หัวก่อยเลย เจออีกแล้วสติ๊กนี่ โอ้
ได้หลายเลยได้นี่เนาะ นี่
สบายขุดง่ายนำดิน มันดีขุดดินผงๆแบบนี้ ขุดง่ายไปแต่แซบแล้วนำ ติ๊กนี้ได้ติ๊กหัวได้สติ๊กนี่
ได้สามหัวแล้ว
<laughs>
หัวน้อยๆให้แม่นเบิดเลย อันน่ะในกองนั่นน่ะ ติ๊กกับคุดอยู่เด้อนี่เสียมสติ๊กนั่งเลยตอนนี้ค่ะ นั่งกับพื้นเลย นี่ดิ เจอคือกันนี่ดิ โอ้ยังแน่นอยู่เลยต้องใช้เสียมขุดลงอีกนี่
เรื่อย
ก็แม่นบ่นี่นี่ดิดิดิ
ๆเรื่อย
เจอเรื่อยๆ เครือ เครือเพิ่นหลายหลายจ้ะแม่นบ่เลยผู้ อยู่นี่แหละเฮามือนี้เนาะบ่คิดเนาะ
ตามเส้นหนึ่งโดนเส้นหนึ่ง
อยู่นี่แหละเฮามือนี้เนาะ
แม่ตามเส้นหนึ่งไปโดนเส้นหนึ่งจักเส้นไหน
เขาจะว่าขุดเป็นหนาไปเลยบ่คิดเลยมันหลายอีหลีแม่นเบิดเลย นี่ หัวหารุ่นนี้แหละสำหน่วยไข่ พอดีกินเนาะ
พอดีกินเห็นเลย
บ้านเฮาบ่ค่อยเห็นป่าที่แบบใหญ่ คือจังในคลิปหมู่หัวบักใหญ่
ไม่ค่อยเห็นบ้านเฮานั่นนี่แหละ
หรือเฮายังไปบ่ถึกโดนฮะ
สงสัย
ชาคุดแต่ละปีเฮาบ่เกินนี้
<laughs> เอาเลาะบ้านบ้านเฮานี่หัวให้ปลายนานี่ เพิ่นขุดคุปี มุมไหนก็ได้ ตาม
เจอยัง
ตามก็
<laughs>
ตามก็
อ่ะสติ๊กก็ขอตัวขุด
ในเวลาตามเลย
ของหัวสติ๊กก็พี่แล้วก็เลาะไปทางพี่พี่เครือบืดเลยนี่นี่ นี่แถวนี้ เอาอยู่นี่แหละมือนี่ฮะน้องบอกเนาะเป็นหนาเป็นหนาไปนี่แหละ
เห็นแตะไกลเลย อย่าเสียมสั้นก่อน มุมใดสติ๊ก
แต่ที่คือมุมนี้ทางพุ่นบ่ได้ด้ามเสียมซิตี้หัว
โอเคต้องเอา
เอาหัวนี่ออกกันบ่
หัวอัดข้างบนนี้ออกก่อนเนาะ
เออ
ใหญ่ เจอแบบนี้ครับ คุ้ม
ยังมีอีก
ให้เพิ่นบางเที่ยวซ่อนซ่อนกันอยู่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ เอาไปปลูกไว้บ่เคนใส่กระถาง
ใส่กระสอบ
เนาะ
อืม เห็นบอกเพิ่นใส่กระสอบมันเป็นพวง
เออเอาเอาคุดคุดพอแล้ว
เนี่ย
พอหลาย
<laughs>
<laughs>
ชุบ
หัวใหญ่เด้เออ
มือนี่แม่ มือนี่แม่เอาจังใด
อย่างงัดเด้อ งัดขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ลุ้นมึงเด้อ ใหญ่น้อยส่ำใด ฮ่า
ได้อยู
นี่
่
<laughs> ขุมทรัพย์ใต้ดิน
ติ่ง สองเครือพอได้นี่บอกเห็นอยู่นี่
อืม
คุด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 ไป
ขุดใต้ไปเรื่อยๆ ไปทางไหนก่อน
นี่เด็จักแล้วหาติ่งเพิ่นก่อนบ่แม่นบ่แม่น
แม่นบ่อันนี้ บ่แม่น
นี่เด็มันมีสองเครืออยู่นี่
อืม นี่เด้ ลงมานี่เด้ตัวนึง
เนาะ ไปหันติ่งนึงเอาตามก็
ตาม อ๋อทุกหัวนี่ ติดกิ่ง
เดียวกันใช่ไหม
ใช่อันเดียวกัน นี่
ได้อยู่หัวใหญ่อยู่
เรื่องซ้ำกำนี่ก็พอแล้ว มีอีกบะ
เดี๋ยวแม่นบ่ บ่แม่น นี่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่นะลงนี่ โอ้ยก่อย
หัวก้อย หัวก้อยหัวเก่า
เก่า นี่ ตามเบอร์
ว้าว เป็นกระจุกเลยแท้ เจอแบบนี้แหละคุ้ม
นี่ดิตัวนี้จะลงไปนี่ ลงนี่จะมีหัวก่อยนี่บ่
นี่เลย
ใช่ไหม
มันไม่มีติ่งอีกด้วยนี่แต่ เป็น นี่แม่มีติ่งไปทางพ้นสติ๊ก
โอ้ย มาแต่ใส่
ตัวเล็กตัวน้อยมีเม็ด
เออ
อุ้ยมาแต่ทางอื่นด้วยนี่
นี่เด้คืออันนี้เด้
อ๋อ มากันค่ะ อ่าเข้าต้นไม้เหรอ
เข้าต้นไม้มันนี่มันเป็นโพรงเข้าไปอยู่ค่ะ นั่นแหละนั่นแหละขุดอ้อมมาฝั่งนี้ ระวังถือ นี่ลงนี่
เดี๋ยวนี้เป็นโพรง โอ้รูปหัวใจเลยแท้ <laughs> ขุมทรัพย์ใต้ดิน
สวย
อืม
โอ้ยพี่น้อง หลายที่สุดเท่าที่เคยขุดมา หัวใหญ่พร้อมเนาะผู้
หัวใหญ่พ่อข้างใน
เข้าไปข้างในข้างหลังบอกเคมีแต่เครือใหญ่ๆหัวใหญ่ๆ
ว่าหรอ
นี่ดิ
อ๋อสามหัวนี่ เก่ง เหลือกินแล้วหลายคัก
หลายคักหลายคักโอ้ยพุ่นนะพุ่นนะ
นี่
พุ่นนะ มันแซง
มันแซง
โอ้ย กองเจ้งเพ่ง ยกนิ้วยกนิ้ว
ฤดูขุดมันแซงมาถึงแล้ว มาคัก โอ้
หัวใหญ่อยู่ใด
หัวใหญ่เลยนะ
เข้ามาแรกๆหัวบ่ใหญ่ปานไหน
อืม
เข้าไปข้างในแล้วผู้ใส่กับไฟมือด้วยค่ะ
โอ้
มันบ่แม่นไข่รุ่นนี่ผู้
เต็มฝ่ามือเลย
ผู้ ใหญ่อีหลีจ้ะผู้ อ่ะเอาวางลงแบบนี้
ที่เรียกเขาชุดได้รุ่นนี้นะ
แม่น
เจอข้างในผม นี่ปะคัก คุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้มมือนี่ ได้หลายอีหลี ไปเมื่อแบบนี้
เมื่อ
ค่อยรังสรรค์เมนูขนมหวานก็ได้ของข้าวก็ได้
พักอ่ะ เห็นในเบิด
ใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงไก่แกงปลามันจะมี รสชาติมันๆออกหวานนิดๆมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์
ใช่แซ่บ
แทนหัวอีมูเขาได้เลยจ้ะ
อืม
พี่น้องเคยกินบ่หัวอีมูสติ๊กกินฮอดบ้านสติ๊กบ่มีเลยเอามันแซงในแทนหัวอีมูแกงใส่ปลาใส่กบใส่เขียดใส่ไก่แซ่บแซ่บอ่ะลาพี่น้องเมื่อสำนี้เลยเนาะบอกเคนเนาะ
<laughs> ครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ้าน